สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีพี่น้องชาวลาวเราเอง สวัสดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทย มามื้อนี้ต่างมื้อวานเด้เนาะพี่น้อง คลิปที่จะนำเสนอนี่มาเฮือนจานขีดมื้อนี้คือมีรถจอดคันบักใหญ่หนึ่ง
แกจอดอยู่เลยจะว่ามาเด้อ
เฮ็ดหยังอ่ะน่ะ
น้องกล้ามป้องกันแล้ว
โอ้ยท่านผู้ชมโซกาม
บ่แม่นโซก้าเขาโซก้า
ป้าลูกชายก็มาเด้อ
สบายดีแล้ว
บ่ลูกชายก็มาน้ำเตียนี่
สบายดีสบายดี
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีถูกดู ถูกดู ลูกชายลูกชายกก
มานอนพี่ตีลูกชายกะ
น้องท่านว่า
นอนมืด
โอ
ราศีเม้ษ
เขาหมักโม่อยู่นั่นนี่
สบายดีป่ะลุงดู
หมอไม่เป็นบ่
สบายดีสบายดี
อืมเป็นบ่ไม่จะกี่ดื้ออย่างเดียว ลูกชายเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
อืมอืมอืมไปไปไปพอพาไปเล่นลุมปะ
ได้ลูกชายคนหนึ่ง
นี่นี่นะนี่
เออไปพอพาไปเล่นลุมปะ
ว่าว่าน้ำน้ำหัวสิไก่กู
ไป
อาหารเช้าบ่จนสิบโมง
บอก
โดย
โอ้จนสิโมง
หากลับไปเอามา
สบายดีพ่อแม่พี่
เออ
หากลับไป
น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวยาแล้วผู้ขานี่
เอามา
เศร้าเศร้าตาเลยพ่อแม่พี่น้องเว้าดังเนี่ย
เศร้าแล้วตาน่ะ
เสียงดังแหละเนาะ
อืม
เจ็บตาจนว่า
เจ็บตาจนว่าวางหันพระเจ็บแขว
เอาหน้ามา
บัดมาเจ็บตา
อืมนับนับ
เอาน้ำห่อนเนาะ
อืม
ลูกชายซื้อเขากินมาให้แม่สู่แม่กิน
เบิ่งลูกชายลูกชายผู้นี้ต่างลูกชายผู้อยู่น้ำนะ <laughs> เผาก็พี่น้องเผากันก็ ซื้อซีดมาสู่แม่กินมีต้มแล้วก็มี เขาเอิ้นว่าอีหยัง
จุ
จ้ำจุเนาะ แล้วก็อีหยังอันนี้
มา เจ้าอย่าเพิ่มเขาเจ้าอย่าเพิ่มเขาเบาข่อยที่ป้าเมา
แม่ยังอันนี้
ตกเหล็ก
อันนี้เพิ่นห้องว่า
สกเหล็ก
สกเล็กเพิ่นว่า
สกเหล็กแล้วก็จ้ำจุ แล้วก็
ต้ม
ต้มต้มสดน้ำเนาะ
โดย
บอกแล้วน้ำเพียบมึงใส่เลือดเลยเขาจะตกเหล็ก
ลูกค้านี่แล้วไปซื้อนะ
ถ้ามิตรภาพ
กับพ่อค้ามาแม่พี่น้องพ่อค้าเฮาก็สิเป็นแบบนี้
พี่ พี่ลูกชายคนนี้แหละซื้อซีนมาสู่แม่กิน ภูมิวาสนานี่แหละพี่น้อง อ่ะให้เบิ่งเลยเนาะ
หากันมาได้นะก็ให้ให้เบิ่งงานว่าขออนุญาตบัดคำให้เบิ่ง
นี่ก็จะเป็น
ฮะ
จะเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆ
<laughs> ธุรกิจขายแตงโม
ธุรกิจเล็กๆน้อย
เออ อ่ะเปิดให้เบิ่งดู
ก็มาซอยเบิ่งซอยส้มแล้วก็ซอย
เอ อ
เบี้ย ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องผู้ค้าก็บ่เคยจักเทื่อ
ที่รถที่รถจอดอยู่นี่ก็เป็นของลูกชายเพิ่นนี่แหละเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปสู่เมียอยู่บ้านโนนชมพู่
ผู้ใดซื้อผู้ใดอยากซื้อต้องการแถวนี้ก็ทักทายมา เอออยู่ในเฮือนผู้ขานี่ละ
แตงโมนะ
อืม
โอ้ย
โดย
หมักโม่อยู่เฮือน
พ่อค้าพ่อค้าบ่ใส่เสื้อนี่ เบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งเอาบ้านนี้จะเว้าใส่กล้องมันก็จะจะขายค่ะ
มาทำ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ปลุกน้อยๆหนึ่งก่อนเพราะว่าอันนั้นก็โปดออกมาน้อยหนึ่ง
ยั่วปลาเมายั่วปลาเมา
บอกกับป้ามาว่าแม่พี่น้อง แล้วก็มามื้อนี้ก็สิไอ้มาเมื่อวานนี่ก็ไปซื้อบักโม่พ่อแม่พี่น้องแต่ยาม อันเช้า จนค่ำเพื่อสิได้ไป แล้วเฮาไปซื้อบักโม่ปกติถ้าในสวนก็สิบ่แพงปานใดแต่พวกข้าไปต่อมืออืม
โอ้ยไปใส่เสื้อไปไปตะสั่งเด้ อีไปใส่เสื้ออีไปใส่เสื้อบ่ไหวแบบนี้
ใส่เสือใส่
โซ่โซ่เล็กๆเลยโซ่เล็กๆน้อยๆบ่แม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้องป้าเมาว่าบ่บ่เป็นตาป้าเมาว่าหากพ่อแม่พี่น้องน่ะเบิ่งข้างแล้วคือสิเป็นตาอยู่ดอกครับ
เนาะ บ่เป็นตากินปานใดเนาะพี่น้อง
หัก เออหากทั้งพ่อแม่พี่น้องน่ะคือสิเป็นตาแต่ผู้ขาเบิ่งแต่ป้าเมาน่ะจ้องอย่างนี้นะเนี่ย เจ้าตัวมันจ้องตัวมันโปดออกมา
ไปใส่เสื้อเดี๋ยวนี้
ไปกับไปซะซะ
ตากล้องบ่มานำพี่น้อง ตากล้องมานำนี่เจ็บคิงแท้มื้อนี้นะ อีไป
เอ้ย
ยุ่งกระโตมอยู่ด้วย
อ่ะราคาบักโม่เฮาได้เนาะอ่ะแต่ยังไงพ่อแม่พี่น้องรู้จักแน่
แม่เพิ่นก็ดีแล้วเด้อเจ็บตาก็เศร้าแล้วเนาะ
ได้ราคาบักโม่เฮาก็ให้อัน
ใส่
ให้เบิ่งนู้นหั่นน่ะ
ราคาหมกโม่เนาะสิสิถือกว่าอยู่อัน
โดย อ่ะเดี๋ยวพากันไปนะเด้อร้านก็ได้ก็ถึงเลยบาดนี้แตกแท้
ไว้สบายดีดูลูก
แม่
สบายดีสบายดี
อ่
โอ้ยหน้าใหญ่
เออ
า
บอกกินก็อยากกินลายนะ
นี่แหละผู้นี้ผู้นี้อีกแล้วผู้เสียน คืออันคือลุงเม็ดเนาะ ใส่ใส่
กระเทกมันสิตก
หน่วยเท่าไดอัน
กระเทกกระเทก
จินตลา
เวลาเลยบ่
โจมมันสิตก
แบบนี้ก็จะเป็น
ความทางในโพด
เท่ากับขายสองหน่วยสิบห้าพัน สองหน่วยสิบห้าพันแบบนี้
โอ้ สองหน่วยสิบห้าพัน เอามาหลายบัววาน
ก็ถ้าโบราณ
เอ้ยเอามาพอแล้วแตกมาแล้ว
มันแตกได้ลูก
โอ้ย
มัน มันซ้ำได้ลูกมันซ้ำ
มามันทำทางในมันบอกเป็นตะกินนะฮะ
ถ้าแบบนี้ก็ขายอยู่สิบห้า
มาพี่ทำมา
สิบห้าพันกีบเงินบาทเด้
กันเอ่อกันเข้าต่อเขาก็ เงินบาทกว่าจะขายอยู่
ลงมาแพ้พาน้องลงมาเร็ว
คัดสี่สิบห้าบาท มันจะขายบ่ได้กันหาสิบมันจะเกินไปขายสี่สิบมาแหละเพราะ
หน่วยสี่สิบบาทพี่น้อง
เออให้มันลงตัวเด้เขาต้องขายให้มัน
หน่วยสี่สิบบาท
มาซื้อแน่หมักโม่นี่ลูกร้านนั้นมาขายนี่
ลงตัวพอเขาซื้อมันก็จังขาย
หน่วยสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
จินตลาน่ะหน่วยสามสิบบ่
มาซอยก็แน่
หรือเสาหาบ่
เท่าเท่าหา
หน่วยเสาหาบาทพี่
เท่า
โอ้
น้อง
หาแต่ว่า
แพ้นั่นนั่นราคามันจมลง
มันบ่ลงตัวมันทอนยากเลยเขาก็สิขายไป
แม่น
โอ้ยเนา
เท่ากันมาเนี่ยแต่ว่า
หน่วยเสา
ะ
แต่คันเงินกีบเขาขายเจ็ดพันสองร้อยสิบห้า
บาท โอ้
แตกเบิดไปแล้ว
แต่คันไปขายเงินบาทนี่อย่ามันลงตัวยากได้หาบาทสิบบาทนะหา
เอามาลงมา
อืม
บาทนะแต่สิขายให้มันเป็นเต็มไป
เอามาลงมา
ไปทางใน
แต่คันสิขายสามสิบบาท
ขายแนวได้บาทนี่
อย่ามันสูงไปเขาก็
พี่ลงมาเล่นอยู่
ขายคู่ห้าสิบบาทบอกกแพงโพด
ขายกว่าสิผัดยันมันแพงโทษ
เอาคู่เออสี่สิบบาทเนาะ
เออสิขายสี่สิบ บ่ได้ก็บ่ได้หลายก็ยามัน
อ่า
เพราะว่ารอบรอบรอบหน้าจังสิหาแบบตัวมันใหญ่กว่านี้มานะปล่อยมันเหมาะสมกับลูกค้าเขาซื้อ
เนาะ เนาะ สามเช้าบาทนี่ก็โอเคอยู่
แม่นแม่นถ้าทราบบาทก็มันลงตัวดีแม่นบ่เฮาซื้อใส่ใส่ใจมันก็ง่ายนะ
แมน แมน
ถ้าแบบนี้ก็สี่สิบก็สิใส่ใส่ง่ายแน่นะ
แมนแมน
เอาต้องเบิ่งให้มันลงตัว
อันหน่วยสี่สิบบาทพี่น้องตัวตัวพันพันยังเขาเอิ้น
อันนี้พันลายฝาแลบ
ผ้าแลบบ่
ฝาแลบ
อันน่ะจินตลาน่ะหน่วยละเศร้าบาท หน่วยน้อยน่ะหน่วยเศร้าบาท
แต่มันก็หลายคนเรียกเขาก็เรียกไปแต่แต่คน
โอ
คนก็เรียก้ไปพันของมันเขาก็บ่ได้เข้าใจในเรื่องนี้ปานใด
จัก จักซื้อ เฮาเฮาบ่แม่นผู้ปลูกเนาะ
เขามีแต่เขาเออเขามีแต่ว่าลายฟ้าแลบ
<laughs> คันคนปลูกนี่ฮู้ได้ว่าพันธุ์หยังสายพันธุ์หยัง
แม่นแม่นแม่น
แต่เฮาผู้ซื้อมากับ
แม่นหาการสิเฮ็ดบ่ทันรู้จักเรื่องหมู่ปานใดจังนะ
บ่ทันค่อยฮู้ เดี๋ยวถามคนเดี๋ยวถามคนขายอันนำเด้อผู้ปลูกนะว่าพันธุ์หยัง
แม่นแม่นแม่น
สิได้อันเว้าถูกเนาะ
เออ หาก็เริ่มไปว่านนี่นะมื้อนี้ก็สิไปอีกจักสวยๆก่อนสิไปรอ
คน แม่นช่วยๆจังบ่ไปมื้อนี้ก็เบิดแหละเนาะยังบ่หลาย
คือสิว่าจังซั่นคันเบิดก็ดีกันก็หวังแค่นั้นแหละ
เบิดก็ดีไปเอาใหม่สิไปทางใดมื้อนี้
เจ้า ว่าสิลงสายท่า
ลงสายถ่านน่ะสิขายง่ายเนาะ
อืมสิสายท่า
สายถ่านนี่สิบ่ได้ค่อยปลูกที่เขาเจ้ามีธุรกิจหลาย
แม่นเพิ่นก็มีธุรกิจแต่ว่าเขาก็มี
แม่น
เอ่อแบบว่า
ธุรกิจเลี้ยงหมูได้ทางน่ะ
เออแม่นแม่น แล้วเราสิไปลองเบิ่ง จักสิเป็นอันใดสิ
ไปลองเบิ่งเนาะ
ขาดทุนหรือสิได้กำไรก็ยังบ่จักแต่ตอนนี้ก็ยังมาก็ยังยังเสียวๆอยู่เพราะมันทันระเบิด
<laughs> อ
ถานเบิดก่อนให้มันเบิดก่อนบางเทื่อมันก็เฮาก็เลือกหมู่ก็เลือกบ่เป็นเนาะบางเทื่อเลือกมาแบบบ่สุกก็เปลี่ยนให้เขาใหม่เพราะว่าเอาใจลูกค้าเด้
ืม ขอให้ขายดิบขายดี เบิ่งหมักโม่สิสุกนะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่า
ลายมันสิขยาย
แม่นบ่
ก้นมันสิสุด ก้นมันสุดน้อยๆนะ ลายมันกะลายมันกะขยายแตกๆห่างๆ
แบบนี้เด้
เออนี่แม่นนี่ก้นมันนี่เด้นี่นี่
เออนี่เพิ่นว่าป้าเมาเพิ่นว่าสุกแท้แน่นอนหน่วยนี่เนาะ
ก้นก้น แนน ก้นเลือน้อยๆนะ คันขวนง้อแห่งหวานคัก
ขวัญงอขวัญขวัญทั้งไหนขวัญทั้งนี้บ่
นั่นแหละคันเอาปะไว้สองสามมื้อแล้วขวัญง้อๆนี่
อันนี้มันปิดมาใหม่ว่านี่ปิดมาใหม่เลยมันบ่ทันอิ่ม ถ้าแม่นว่าท้องเสมอสิอิ่มอยู่
บ่ทันอิ่ม แต่แต่ป้าเมาน่ะเลือกมักหนัดเป็นพี่น้อง
เออมันหนักเนาะ
มักโม่บ่ถนัดปานใด มักหนัดนี่แม่ค้าตัวผู้ขาบ่ได้ดอก ผู้ขาเคยเลือกอยู่กับอันป้าอยู่ชลบุรีเนาะเพราะมีไร่มักหนัด โอ้ยพระเอกยังยังตุ้มเสืออยู่สะสะอยู่ระวังระวัง
โอ้ย
ระวังสิไปดึงเจ้าสะอยู่แถวน่ะ ป้าเมาบ่อยากเข้ากล้องปานใดบ่ทันอาบน้ำเพราะว่ายังเช้าเช้ากับบ่ปานใดดอกมันอากาศหนาวเนาะสิบโมงแล้ว ได้ขายจักหน่วยแล้วมื้อนี้
ได้ขายมื้อนี้ได้ขายสองหน่วยเขาเมาเขาเมาในรถนี่แหละ
สองหน่วยแล้ว ไผมาแหกมานให้
ไอ้นางมัด นางมัดมันมาให้ใครเจ้าไล่ตัวนั้นไป
อ๋อ อ๋อ <coughs> กิน
บ้านนี้ขายอยู่
โต๊ะสองพันนี่พันได้แซ่บเนาะแต่ว่าพันนี่กินแล้วว่านนี่
อันนี้ พันได้แซ่บก็แมนอยู่แต่ว่าถ้าคนนิยมเนี่ยเขานิยมตัวนี้แหละ
กินตลา
เขาที่นิยมตัวนี้หลายกว่า
พัดสียังฮะ สีเหลืองอยู่
บอกว่าสีแดงสีแดงนี่แหละแต่ว่าเขานิยมตัวนี้
แดงบ่
ตัวนี้นี่บางน้อยบางใหญ่ก็ขายได้ขายได้ก็ตัวนั้นตัวนั้นที่
สองหน่วย
บ่อยากปานใด
คันออกไปนี่ไปทางนี้บ่
เจ้าที่ไปนี่แหละ
เดี๋ยวไปแหว่เด้อสิอุดเดี๋ยวไปแหว่เด้อสิอุดโนนซอย
ไปทางครัวนี่แหละ
สิสิสิเอาไว้ให้อัน
เจ้าเจ้า เดี๋ยวไอ้หัวหน้าเพิ่นเตรียมตัวกูเตรียมตัวสากันเนาะก็เนี่ย
สิเอาไว้ให้อันหักป้าเมานี่สิอดเนาะพี่น้องเพราะว่าข้อนี่มึงแน่นี่ข้อนี่
แมนแมนครับ
สิแตกเลยไปจัก สิซื้อไว้ให้อันผู้มาเขี่ยดินซอยมาแลกนัดกัน
ไปแน่
ฮักกันนัดแต่กับอะไร
ทางเบื้องผู้ขาขั้น
มื้อแรกมื้อน่ะเพิ่นเว้าได้เพิ่นว่ามาเอิ้นอาจารย์ขิดนะ
มามาไว้ มาไว้กันสิไปคือกันไปเขี่ยกันคือกัน
ก่อนสิว่าเอิ้นนะป้า ยู่รถเฮือนรถไถนั่นเด้ ย่อเฮือนรถไถน่ะยู่ออกมาจะมาล่มก้นขี้ทาง อะไรนะคอยหัวจักสิว่าเนี่ยได
น้องกะไข่
คันมัน
แต่ค่ะ
คมแบบนี้
แล้วเบิ่งขับรถว่าสั่นเป็นน้ำพัดรถขับรถนี่โอ้ยทางเมียเพราะว่า
ตัวนี้ก็พอ ตัวเนาะ เมื่อยเว้ยครับรถก็เมื่อย
เมื่อยได้
เดี๋ยวเปิดขึ้นเปิดล่องเปิดขึ้นเปิดล่องเขาเป็นวินมาแล้วปวดหัว
พวกเนี้ย
นอนอย่างเดียวเลยว่ะ
ว่าไปตาหัวพอขาค่ะ
เอ้าเฮาก็อยู่แคบเนาะ
พอข้ากับพอข้าโพดพอข้าโพยพอเป็นพี่น้อง
ให้เพิ่นอยู่ทางหลังเพิ่นเพิ่นงงแง่บัดตัวไรลายได้เท่าไรเพิ่นว่าเอ้ามาอีกแล้วว่ะ
ไฟ
มาอีก
นี่
ให้
คันเขาต่อเขายังว่าลดได้เปล่าเขาว่า
ไปอันคนบ้านเฮานี่โพดโพยที่รอ
เป็นอย่าง
ไว้ผู้ขาไปหยัดหายหยัดหายจักซื้อบ่ซื้อ <laughs> จะว่าบอกหักหักซื้อได้พอเป็นพี่น้องบ้านเฮานี่ปลาตัวใจดีเลย
บ่บ่บ่
ข้าเจ้ามักซื้อได้
รอเออ แบบ ไปให้ซอยซอยกัน
ซอย ข่อยนั่นน่ะบางเทื่อข่อยบ่ได้อยากได้ป้าเอ้ย
คนบ้านเฮานี่ปลาอืม
หักขั้นเขาไปเฮือนข่อยน่ะข่อยซื้อซอย
ซอยกันดีรอ ข้าวแพงก็ซอยซองหน่อยนั่งพอทิพย์ก็ซอยซองหน่อยถาปลาเมาบ่ไปจักเถื่อเฮามาทางผู้เด้
อ่านี่นี่รถ โอ้
ของคำเนาะจังได้มามื้อเช้านี่
ย
คิดอยู่บ่เห็นว่าคือสิเลยไปขายหมักโมเลยแหละ
เออ อย่าเอามันไปทำมันจะไปถับหมู่
โอ้ยให้ได้สักว่าขึ้นพัดดิ้นอีกเอาแต่ใจขนาดได้
แม่นความเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
มันมันติดไปถับได้หาตึมตึมได้เบิ่งเด้อซะ
อย่าไปเทศหมู่พอได้ น่าน่าน่านั่น
ลูกชายเดียว
มันกระบวมทางในแหละลูกเอ้ยมันกระซับมันจะกินได้
ใจนี่ มันนะ
เอาเพื่องใส่สิเอาเพื่องใส่สีหนาๆ
เอาไปอย่าง
เออเอาว่าและลูกชาย
แน่มันจังบ่มันจังบ่ซ้ำ
แค่แค่เสร็จที่โมง
อ่า
หมากไม้นี่ขั้นซ้ำแล้วจบเลย
อีแพ้นะฝากขึ้นไปเนี่ย
แมนแมน
ขายบ่ออกได้
กูบอกว่าอย่าขึ้น
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
ลงมาแพ้ลงมาพาอ้ายลงมา
สิพาลงมา
ไปไปเล่น
แพร
ลงมาลง
ลุมป่ะ
ว่าลงมาลูก
ไปไปเล่นลุมป่ะ
นายใหญ่
อ่ะ
ลงมาเร็วๆ จะพาน้องกันคือพาไอ้ขึ้นไปติล่ะ
มันเอาแต่ใจอย่างนี้เนาะเนาะ
ซื้อเมามาเธอได้นี่
เอามากก็
เมื่อวานนี่
ได้เกือบ ประมาณพันหานี่แหละจะไปเงินบาทเท่าไหร่เป็นเงินบาท
โอ้ พัดลองลอง
พันห้า
อ่าพัน
เคยขายจักเถื่ออะไรนี่
ถือหม้อ
เถื่อเดียวเถื่อแรกนี่แหละจังว่าเลือกมะม่วงก็เลือกโบยังเป็นนี่นะ
โอ้ยพี่น้องเถื่อทำอิฐในชีวิตบ่
นี่ นี่ เลือกโม่ก็เลือกบ่เป็นนี่บ่
บ่เฮ้ย
อ่า
เถื่อทำอิฐบ่นี่
เถื่อทำอิฐนั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
น่า
โอ
นั่น้
แตกแล้ว
แตกแล้วเลือกบ่เป็นเนาะเลือกบ่เป็นเนาะเขา
แตกแบบนี้ก็ได้ถิ่มแล้วเนาะพี่น้องได้ถิ่มแล้ว
ขายครั้งแรกเออทิมแตกนี่ก็ทิม
เออมันมันมันอันนั้นนะฮะ
นะ
มันมันเจ้า
มันเบ่ง
เจ้าเห็นบ่
มันมัน มันก็
ลายมันแตกแห้งมันสุกแห้งเจ้าเห็นบ่
เออเขาเข้าใจเข้าใจแต่ว่า
เบิ่งก้นมันดูบาดนี่
บานนี้มันก็เป็นประสบการณ์เถอะนะไปเขาก็บ่ต้องเอาตัวนี้ เอาตัวเรียบๆนี่
เบิ่งดู เบิ่งดูก้นมันน่ะ
นี่แม่มาลองเบิ่งดู กดมัน
มักโม่บ่สมบูรณ์อันนี้นะ
มันแห้ง เออกระเบื้องมันให้กว่านั่นสมบูรณ์
แต่
อืม
นั่นแหละแต่ว่ายังเอาเด้อ
ว่าแล้วแนวนี้ก็ยังเอาอ่ะถามเลย
เจ้าอย่าเอาเด้อคันหน่วยมันบ่งามเจ้าบ่เอา
เออ ปกติเขาเลือกไว้แหละโอ้ยมันขี้ลายยังเอาอยู่ฮะ
เจ้าเลือกเอาหน่วยงามๆ
เออ แต่คิดว่าแนวได้ก็
เอาไปไว้
คือสิรูปแน่นอนมันนี่พ่อแม่พี่น้องบอกโม่นะหากกระสร้างมันรูป
โอ้ย
เอาไปเลยแล้ว
ก็เป็นประสบการณ์ที่เขาอยู่ซื่อๆเขาอยากรู้
เจ้ามีแล้วให้
มันเป็นอะไรมันเป็น
ว่าบ้านเฮาแบบ
ทิมทิมทิมมันระเบิดมันระเบิด
มันสิแมงวันใส่แมงวันตึก
เปะกอมันสิเป็นแนวนั้นน่ะเด้อหมากมัน
เลือกบ่เป็น
เอาไว้แล้วลูกเอาไว้อยู่
น่ะ มัน
มันก็
หันแล้ว
มีเสียนดินเจาะมัน
เออแม่นแม่น
อ๋อ
แท่งที่มันน่ะบ่ทันบ่ทันเต็มที่ซ้ำเห็นบ่กดมันยังบ่กว้างๆ
เอาไว้ให้
แต่ว่าเลือกโง่ก็เลือกบ่เป็น แต่ว่าที่รูปแน่นอนอยู่
<laughs> เว้าให้หัวแล้ว
น้ำมันรถกันใส่ เป็นใส่แสนหนึ่ง
ข้างทำอิฐก็สีรูปแล้วบ่
แสนหนึ่งก็จะสิได้จักมือ
สาม
ไปกับไป
เป็นสองพันผมบอก
บอกว่า
เนาะ
เออสองพันเนาะ
สองพันปลาย
สองพันปลายนั่นแหละ
หืม
สองพันสองร้อย
เออ
อันสำหรับ
แม่แล้วแม่แล้ว
อืม
เงินบาทนะ
เออสองพันสองร้อยเขาลืมเพราะไหลเงินเขาลืมไหลเงินเพิ่นพอเงินเพิ่นก็อีกพันหนึ่ง
บาทนี้เงินกีบบ่ไร พันสอง
เออพันสองเนาะ
สองพันสองร้อย
โอ้ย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  เอาเอาน้องนี้ลูกน้อง
สองพันสองร้อยบาท
เออสองพันสองร้อยพอลืมเงินเพิ่นอีก
แต่เงินผู้ขาผู้เดียวแต่ของเพิ่น
เออ
มาไหลแต่เงินเข้าเว้ย
น่ะก็พันกว่า
มานี่มานี่
เออของเพิ่นน่ะพันสอง
เออ
ของผู้นี้พันหนึ่งลงทุนนำกัน
พันสองของเฮาก็ได้
เอาลองเบิ้งสิได้อยู่บ่
ของเฮาพันสองของเพิ่นนี่สิพันพันสี่ อืม
ลืมบ่พัน
อันอัน บ่ได้ละอย่าลาบเด้อ
กาเขาก็ว่าอยู่ให้อันบ่ได้ก็เทื่อแรกนะมันเป็นประสบการณ์ไปนะ
อ่าบ่ได้ละอย่าลาบได้ค่าขายฮะมันบ่มันบ่เบิดดอก
เพราะว่ามันก็
บ่ได้เที่ยวนี้เอาเที่ยวใหม่อีก
เฮาเฮ็ดหยังก็
เฮาอยากให้พวกคุณรู้จักเฮาอะนะ
อุปสรรคมันก็ต้องมีแน่แหละเนาะ
คือให้คนรู้จักเฮาแบบเบิ่งเนาะว่าเออเฮามาขายตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยเพิ่นแพงเอื้อยบ่
อย่าแพงเอื้อยโพดเดี๋ยวว่าแพงกับแพงโพดแพงจับจับข้อเสือเอื้อยก็เราก็เดือดแท้นั่นน่ะ
ในกลุ่มปี
เอื้อยแห่งขี่ไห้นะหันได้
คือแพงแห้งเถอะลูก
ทำแค่จริงนะบ่แม่นเอื้อยนะน้องนะ
บ่ น้องน้อง
พอเพิ่นเป็นเอ่อ
เว้าตามซักกับผู้น้อยนะเป็นอ้าย
เออว่าตามซัก ตามซักแล้วเพิ่นเป็นอ้าย
ว้าสมควรนะเว้ย
สมควร
บ่เว้า
สมควร
บ่เว้าโลดแมวบ่อยู่
สมควรแล้วแบบนี้
บ่
เอาคลิปนี้ยาวสมมาพระควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องสะแพงหน่อยเด้อ
เจ้า
คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายด
ผู้ใดต้อง
เด้อ
ีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
การบักโม่ก็มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกันยายขีดโดยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ยขอให้โชคดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ